สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องบูมโรบินนะคะพามาเบลเยียมนะคะมาดูนะคะอันนี้ก็คือโบราณสถานนะคะที่สร้างไว้เป็นอนุสรสถานนะคะที่สร้างเอาไว้นะคะเพื่อเป็นอนุสรเก่ทหารนะคะกล้าเสียชีวิตนะคะเมื่อ ครั้งสงความลูกครั้งที่หนึ่งนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะทุกคืนนะคะเวลาสงทุ่มประเทศยุโรปเนี่ยโซนยุโรปนะคะก็จะมีการแสดงดนตรีนะคะผ่านมาร้อยปีนะคะปีนี้วันนี้พระตุ้มมาก็มีโอกาสนะคะก็มาดูดนตรีทุกครั้งหนึ่งนะคะบอกว่ามีมาอย่างนี้ร้อยปีแล้วมีทุกวันนะคะทีนี้การยืนนะคะก็จะมีการจัดระเบียบการบินนะคะก็คือให้ ให้เป็นจุดนะคะซึ่งใช้ระยะห่างนะคะจะอยู่ใกล้กันไม่ได้นะคะก็มีคนมากมายนะคะมีทัวร์นะคะมามากมายนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่โฮลด์เดย์นะคะก็โชคดีนะคะ,ะ,ะ,คะที่ได้มาดูนะคะถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ได้มาตรงจุดนี้นะคะ